สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับใน My Free People ครับสำหรับวันนี้วันเสาร์ที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็เป็นวันเสาร์ธรรมดาในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับ ก็ไม่มีอะไรก็เหมือนวันธรรมดานั่งทำงานเหมือนกันผมก็บ่นเหมือนเดิมครับ แต่ว่าในช่วงล็อกดาวน์อย่างนี้ ก็มีช่วงตอนเย็นวันนี้ก็ออกไปสั่งพิซซ่านะครับก็กินหน้าร้านนะครับ <laughs> กินในรถ <laughs> อยากกินนะสมมติ มาซื้อมาส่งก็คงไม่อร่อยก็ไปสั่งที่หน้าโทรศัพท์ไปแล้วก็ไปถึงร้านกินนะครับ ก็อะไรพรีเมียมพิซซ่านะผมว่าก็โอเคนะ ก็ไปซื้อหลอดไฟสักนิดหนึ่ง ก็บรรยากาศ คนก็แน่นนะ ผมไปที่โฮมโปรรถเต็มที่เราเกัน คนคงเบื่อเดินเล่นกันนะครับ ก็มีกระบวนการที่แปลกๆ ห้ามซื้อ ห้ามขาย ขายเฉพาะออนไลน์เท่านั้น คือผมไปซื้อแล้วผมก็ซื้อออนไลน์ตรงนั้นแหละ แล้วก็รับของตรงนั้น โอ้ชิเป๋งทำไมอ่ะ ผม ผมจะไปซื้อโต๊ะอ่ะ เขาไม่ให้ขายโต๊ะที่ห้างสรรพสินค้า แต่เขาให้ขายออนไลน์ ใช่ไหม ร้านเขาก็ปรับวิธีการนะครับ เหมือนกับไอ้ ไอ้ คือ คือใน ในห้างเนี่ย บางอย่างขายได้ บางอย่างขายไม่ได้เขาบอกอะไรที่มันเป็นของฟุ่มเฟือยของไม่จำเป็นเขาไม่ให้ขาย ผมไปซื้อหลอดไฟ ไฟดับ ไฟขาด จำเป็นต่อชีวิตผมไหมครับ แล้วก็ในระหว่างเตรียมงาน ผมก็ยังเตรียมสอนอยู่ ในเจ็ดวันเนี่ยผม ในเจ็ดวันเนี่ยผมสอนสี่วิชา เป็นการสอนที่เยอะที่สุดในชีวิตผมนะต่อเทอมเนี่ยนะ <laughs> แต่ไม่เป็นไร ผม ผม ผมสอน สอน supply chain construction supply chain กับสอน Smart City อ่า อันนี้เป็นวิชาใหม่ เปิดมาสองปีละนะครับ แล้วก็ตรงกับสิ่งที่ทำอยู่นะครับ แต่ supply chain อาจ อาจจะไม่ตรงแต่ Smart City Smart City นี่ตรงๆนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น Technopreneur Technological Entrepreneur นะครับ ก็สามตัวนี้ก็จะหนักหน่อย แต่ไม่เป็นไรครับ ผม ผมมี experience มาพอสมควร ก็คงไม่ต้องเตรียมเยอะ แต่ก็จะเสียเวลาไปประมาณสี่วัน ผมจะเตรียมสอนประมาณสักเสาร์อาทิตย์ แล้วก็สอนจันทร์อังคาร แล้วผมก็จะว่างพุธพฤหัสศุกร์ไปทำอย่างอื่น แต่ก็ยังเต็มอยู่นะครับ ก็ยังเต็มเวลาอยู่ ก็ระหว่างเตรียมสอนไปก็ฟังวิจารณ์ไปด้วย ฟังข่าวไปด้วยนะครับ ก็ต้องขอบคุณ The Standard นะ ผมก็ชื่นชม เคนนครินทร์นะครับ เมื่อก่อนฟังเขา เมื่อก่อนฟังเขา จากพอดแคสต์ฟังแต่เสียง แต่พอหลังจากโควิดมาปุ๊บเนี่ยเขาเปิดหน้าเปิดตา แล้วก็เปิดตัวเพิ่มมากขึ้นถ้าเป็นนักอ่านหนังสือทีเดียวแหละ นะครับผมว่าเป็นคนที่มีอนาคตไกลแล้วก็ สั่งสมประสบการณ์ แล้วก็เขาเรียกความลุ่มลึก นะครับ ความลุ่มลึกต่างๆนะครับ ผมถือว่าเป็น เป็นคนที่เป็นนักข่าวที่น่าจะรุ่งนะ ในระดับอายุเดียวกัน น่าจะรุ่งที่สุดแล้วผมว่า แล้วก็มีความลุ่มลึกในความคิดแล้วก็เป็นคนที่ทันสมัยมากเลย ผมยังไม่รู้เลยว่าคนอย่างเขาเนี่ยนะ จะไปทำอะไร หรือจำเป็นหรือคงต้องเป็นอย่างเงี้ยไปแต่ว่าสร้างให้มันมีความลุ่มลึก หรือถ้าไปทำอย่างอื่นก็ไม่รู้ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือเขาเป็นคนเป็นเป็นนักอ่านทีเดียวแหละนะครับ พอดีวันนี้แต่ก่อนจะฟังข่าวเขาเนี่ยเขามาอ่านอะไร Thinking Fast and Slow ผมก็บอกว่าเอ้ยผมมีหนังสือเล่มนี้ตั้งนานแล้วนะ นะเออลืมไปแล้วด้วยนะครับเขาก็เอามา revise นะครับ ก็พยายามเตือนใจว่าเอ้ยในสิ่ง ในสิ่งที่เราคือเราคิดเร็วกว่าคิดช้าเนี่ย บางครั้งการคิดเร็วเนี่ยมันมันจริงๆมันไม่มีอะไรนะคือการคิดเร็วคุณคุณไม่ได้คิดคุณ react นะครับหรือหรือ เสร็จแล้วก็การ react อย่างรวดเร็วคือไม่ไม่ได้ทันคิด นะครับกับอีกอย่างหนึ่งคุณคิดช้าๆคิดช้าๆแต่ผมให้อีกอันหนึ่ง อยู่ตรงกลางคือ บางทีไม่ได้คิดแต่คุณ improvise ไปคิดแต่ improvise ไป ผมว่าในภาวะของเหตุการณ์ฉุกเฉิน เหตุการณ์ที่มันเป็น emergency แล้วผมเชื่อว่าแต่ละ emergency มันมี unique ของมันอยู่ คุณคิดช้าไม่ได้ครับ แล้วคุณคิดเร็วก็ไม่ได้เหมือนกัน คุณต้อง improvise อันนี้ผมผมผมแนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปหาดูว่าการ improvisation ในเหตุการณ์ฉุกเฉินเป็นยังไง นี่ผมเพิ่งคิดเมื่อกี้นะ ก็พยายามจะพูดแค่ติ้งอ่าวันนี้ฟังอะไรมาบ้าง อ่านอะไรมาบ้าง เจออะไรมาบ้างจะมาเล่าให้ฟังเอ้ย ไม่จริงไหม คือ ไอ้ผมมันเป็นคนที่ take challenge อ่ะ เออ แต่ถามว่าเชื่อไหมก็เชื่อ แต่ก็เชื่อเพื่อต่อยอดพยายามต่อยอดเสมอ คือจะไม่เชื่อเลย คือใครพูดอะไรมาผมเชื่อหมดแหละ นะ แล้วแต่ถ้าอันไหนไม่เชื่อคือไม่เชื่อ แต่ถ้าเชื่อแล้วก็จะไม่เชื่อตลอด แต่ผมพยายามต่อยอดจากเขา นั่นนั่นผมก็คือแต่สุดท้ายทุกคนต้อง improvisation นะครับ บังเอิญบังเอิญกลับไปเจอ ไอ้สไลด์เก่าๆกำลังจะเตรียมสอนที่มันเป็น management perspective สำหรับ สำหรับไอตัว class supply chain construction supply chain กับ class ของ Smart City ก็เลยก็เลยไปเอาสไลด์สมัยก่อนนั้นผมทำ เค เอ็ม ไอ ที แอล Way นะครับให้กับ พี เอ เมื่อประมาณสัก ห้าหก ปีแล้วตั้งแต่ปี สิบห้า แล้วล่ะ ตั้งแต่ตั้งแต่ปี สิบห้าแล้ว ก็เอามานั่งดูให้ผมว่ามันก็ยังใช้ได้นะ ผมว่ากะว่าจะมาสอนนักศึกษา แล้วก็ไปเจอคำว่า improvisation ไอ้ตรงนี้ผมว่ามันเป็นประเด็นสำคัญเลย เราเราเราต้อง improvise บางครั้ง แต่ว่า base การการ improvise ในภาวะการฉุกเฉินเนี่ย ผมเชื่อว่ามันมันยังมี principle อยู่ ผมนึกอย่างนั้นนะครับ คราวนี้คราวนี้เวลาเราพูดถึงเหตุการณ์ฉุกเฉินเนี่ยก็มีฉุกเฉินทางการเมืองฉุกเฉินทางสังคม หรือฉุกเฉินทางความมั่นคงอันนี้เราต้องมา declare กันนะ นะแล้วก็ได้ฟังเศรษฐาทวีสิน เจ้าของแสนสิริโอ้นี่ชัดเจนก็นั่งคุยกับน้องเคนเนี่ยผมฟังแล้วผมก็โอเคนะ ไป search หาเอาเองนะครับ ฟังแล้วก็ชื่นชมนะ ผมว่าเขาว่าชื่นชม เราเขาก็บอกว่า ไม่เห็นด้วยกับการลงถนน ผมว่าไม่มีใครเคยเห็นด้วย นะครับอ่าอย่างน้อยต้องมีโอกาสให้เขาได้เลือกตั้งในสี่ปีนะอันนี้ผมก็เห็นด้วย แต่ว่าผมว่ามันมีกระบวนการอื่นระหว่างสี่ปีที่มันต้องทำได้ ถูกไหมครับ มันไม่ใช่ถูกตัดปึ้งปุ๊บหมดสิทธิ์ เพราะนั้นกระบวนการที่คือสี่ปีมันไม่จำเป็นต้องเป็นสี่ปี ระหว่างทางอะสำคัญ คือคือคือ follow up อะเป้าหมายอะ ถูกไหม check up ตลอดเวลา มันก็มันคือกระบวนการ management ทั่วๆไป แต่ว่าในความเป็นจริงปุ๊บเนี่ยพอคุณมอบหายปุ๊บมันหายไปเลยอะ นักการเมืองนะครับผมคิดว่าอย่างนั้น เราก็ได้ฟังหนุ่มเมืองจันทร์ อ่าหนุ่มเมืองจันทร์ก็มาพูดก็สองคำแนวทางพวกนี้ก็เป็นแนวทางนี้ แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยนะ เอ่อถ้าถามว่า ก็ก็โอเคนะผมผมไม่มีอะไรมาสรุปอะก็คงเป็นแนวทางในทิศทางเดียวกันแหละนะครับ ไม่มีอะไรเป็นจุดเด่นแต่ว่าอาจจะลึกซึ้งกว่าที่ผมพูดไปเยอะแต่ผมผมเองก็ขอโทษก็จำไม่ได้แต่ผมก็เห็นด้วยอ่ะก็น่าน่าจะคล้ายๆกัน เพียงเพียงแต่ว่ามันก็เป็นข้อสงสัยว่าเฮ้ยแล้วทำไมมันต้องเกิดที่ดินแดงตลอดอาทิตย์ที่ผ่านมาแถวบ้านผมผมเด็กดินแดงนะผมโยกเหมือนกัน นะครับอ่าแต่ว่าเออผมไม่ไม่ได้อยู่แถวดินแดงแล้วนะครับแล้วมันเกิดทุกเย็น แล้วแม่งเกิดตอนจบเสมอ นะครับแล้วทำไมพวกเองนะเด็กๆเนี่ยมันจะต้องไปบ้านไปยศไปบ้านตลอดเวลา ผู้ใหญ่เด็กมาบ้านก็เปิดประตูรับ ต้อนรับ ขับใส่ไล่ส่งเออเออเด็กมันไปด่านะผมว่าประชาชนมันไปด่า นะครับก็ตกกันเป็นเหยื่อไป เผลอๆบางทีเราก็มานั่งนึกว่า เฮ้ยบางครั้งมันอาจจะ อารมณ์พาไปอ่ะ มีคนจุด ทั้งทั้งที่เลิกทั้งทั้งที่เลิกชุมนุมแล้ว แต่ผมว่ามันคงจะเลิกได้แล้วนะแล้วมันตกเป็นเครื่องมือตกเป็นเหยื่อกันมากจนเกินไป นะครับสร้างซีนสร้างอะไรต่างๆมา สร้างความน่ากลัว นะอันนี้ไม่ได้เป็นการสร้างความน่ากลัวด้วยคำพูดนะ ถามว่าม็อบน่ากลัวไหมม็อบไม่น่ากลัวหรอกแต่ว่าเฮ้ย ไอตัวประชาชนเอ้ยตำรวจเนี่ยสร้างความน่ากลัวให้กับม็อบคนประชาชนเห็นก็น่าก็น่ากลัวไปด้วย นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ม็อบเป็นม็อบเปิด นะครับไม่มีแกนนำเพราะนั้น ใครจะไปรู้ครับ ไอ้ที่คนที่เป็น catalyze ไอ้คนที่เป็นตัว trigger นั่นแหละ เป็นใครไม่มีใครรู้มันมันบอกไม่ได้มัน identify ไม่ได้ ใช่ไหมครับ แล้วผมก็ไปนั่งฟังสื่อเอ่อฟังสื่อบางคนเขารายงานเนี่ย ผมนั่งฟังอยู่ประมาณ สองสาม นาทีเขานั่งคุยกันวิเคราะห์ข่าวของสถานีช่องหนึ่ง ไม่ได้ด่าตำรวจเลย ด่าแต่ม็อบเราไปขุดม็อบสมัยเสื้อแดงเผาบ้านเผาเมืองมันยังพูดคำนี้อยู่ แม่ผมฟังแล้วบอกเฮ้ยไอ้คำว่าเผาบ้านเผาเมืองเนี่ย เขาไปแบบผมผมผมก็พูดแบบเข้าข้างเสื้อแดงอะนะ ซึ่งผมบอกเองว่าผมก็ไม่ใช่เสื้อแดงเพราะผมไม่เคยไป ไม่เคยไป ไม่เคยไปเดินไม่เคยไปกปปสไม่เคยไปเสื้อแดงแต่ม็อบเด็กนี่ผมไปผมไปหลายรอบด้วย นะครับ ก็ก็ หลายคนก็แซวผมเรื่องไปไลฟ์เนี่ย <laughs> แต่ว่าจริงๆถ้าวันนี้ไม่มีภาระอะไรมากนะ ถ้าวันนี้ผมเกิดเกษียณแล้วไม่มีงานทำผมอาจจะไปตอนนี้งานเยอะนะครับงานเยอะไม่ได้เงินไม่เป็นไรเดี๋ยวรอวันหน้า แต่อย่างน้อยก็ยังพออยู่ได้ในยุคม็อบตรงนี้ผมก็ไม่เข้าใจว่า เฮ้ยทำไมมันสลิ่มอย่างนี้วะ ทำไมมันมีความคิดอย่างนี้วะ ถูกไหม เสร็จแล้วผมก็มานั่งผสมประสานกับสิ่งที่ที่ ที่เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ หนุ่มเมืองจันทร์พูดหรือแม้แต่เศรษฐาทวีสินพูดเองก็ตามถึงแม้ถึงแม้จะถูกใจเพราะเขาอยู่ข้างเรา เขาเขาไม่เห็นด้วยกับรัฐบาล แต่ผมก็บอกว่าไอ้สิ่งที่พูดมาเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็น ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยผมว่ามันเป็น ผมว่าไอ้ตรงไอ้ความเหลื่อมครั้งนี้ผมมองว่าความเหลื่อมล้ำในสังคมเนี่ย มันไม่ใช่เป็นแค่ความเหลื่อมล้ำทาง ทาง ทางความ ทาง ทางการเงินหรือเศรษฐกิจ หรือระดับความเป็นอยู่ แต่ผมว่ามันเป็นความเหลื่อมล้ำทางความคิด ที่เห็นคนไม่เหมือนกัน ผมว่านี่สำคัญนี่คือความเหลื่อมล้ำในสังคมที่สำคัญในประเทศไทย แล้วมันก็เป็นจุดต้นตอของทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับเพราะเห็นคนไม่เหมือนกัน นะถ้าเกิดเห็นประชาชนในชนชาติเดียวกันแล้ว ไม่ไม่เหมือนกัน แล้วมันจะทำให้เหมือนกันยังไงมันยังไม่คิดจะทำเลยอ่ะ แต่ว่ากินบนกองผลประโยชน์เดียวกันคือภาษีของของตรงกลาง เอาภาษีเงินภาษีของคนที่คิดว่า อ่าของคนที่คิดว่าคนคนคนที่มีอำนาจคิดว่าแตกต่าง เขาต้องจ่ายภาษีให้เราแล้วคุณก็เอาเปรียบ และไอ้ความเหลื่อมล้ำแบบนี้มันเกิดมาจากการเหลื่อมล้ำทางความคิดที่ เห็นคนไม่ได้เป็นคนเหมือนกัน ผมผมคิดว่าอย่างเงี้ยนะครับนี่มันเป็นสถาปัตยกรรมของสังคมเลย เพราะเป็นงั้นเรามานั่งดูกันดิคุณดูตำรวจดิ นะไล่ยิงขับรถไล่ยิงนี่มันมันถูกที่ไหนแล้วแล้ว ป้าเป้ามีอาวุธเนี่ยผมผมก็นั่งดูวิดีโอฉายซ้ำตั้งหลายรอบเนี่ย แล้วถ้าถ้าเกิดไปขึ้นศาลเนี่ยแล้วถ้าป้าเป้าผิดเนี่ยนะ ถ้าป้าเป้าผิดเนี่ยนะผมว่าบ้าแล้วนะ แต่ถ้าป้าเป้าอาจจะผิดเพราะว่าไปขัดขวาง การทำงานของเจ้าหน้าที่แต่ป้าเป้าก็จะสามารถตอบโต้ตอบได้ว่าเฮ้ยผมไม่ได้ขัดขวางไม่ได้ขัดขวางโดยเพราะอะไรเพราะอย่างนั้นอย่างนั้น เดี๋ยวไปนั่งดูแต่ผมบอกเขาว่าขังไปสองวัน นี่แหละครับคือคือความเหลื่อมล้ำทางความคิด ที่เห็นคน เป็นคนไม่เหมือนกัน นะครับผมว่านี่คือราก ก็นั่งทั้งวันคงมาสรุปเล็กน้อยๆให้เพื่อนๆฟัง แล้วพบกันใหม่ครับใน My Free People ครับ